สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกหม่องบ่อนครับบ่ได้พบพ้อกันเมื่อวานนี้นะครับติดภารกิจมาค่ำก็เลยบ่ได้ อัปโหลดวิดีโอลงนะครับมื้อนี้อัดคลิปแล้วก็โหลดลงเลยนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนที่กรุณาติดตาม ในช่องครูโคกครับกรุณาคอมเมนต์มาแนะนำการจัดทำรายการและก็ให้กำลังใจครูโคกทุกคู่คนบ่ว่าที่เป็นประเทศไทย ประเทศสปป.ลาวหรือต่างประเทศนะครับที่เป็นคนไทยฟังภาษาอีสาน นะครับรู้เรื่อง นะก็ทุกหม่องบ่อนแหละครับพี่น้องผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้พบพ้อกันในหัวข้อ ที่หนุ่มใหญ่ฝั่งไทย ทั้งหลาย บ่ต่ำกว่าล้านคนครับสรุปแล้ว ทั้งที่เดินทางออกไปทำงานอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศก็ดี นะครับที่หลงมัก ผู้สาวส่ำน้อยฝั่งลาวหรือบ่ส่ำน้อยหรืออายุประมาณ สามสิบ สี่สิบ ปีนี่ก็หลายครับ อ่าอยากได้เมียเป็น ผู้หญิงลาว ฟังคลิปครูโคกครับนะสาเหตุเป็นหยังคืออยากได้ล่ะสาเหตุว่าเฮ็ดจังไดสิสมหวังนะครับฟังให้จบครับพี่น้องผม ครับผู้สาวลาวส่วนใหญ่นะครับผู้ที่เคยผ่านงานเขามาทำงานในประเทศไทย บ่แม่นดูถูกดูแคลนดูหมิ่นหรือด้อยค่าประเทศสปป.ลาวหรือยกย่องประเทศสปป.เอ่อใส่หรือยก ยกย่องชมเชยประเทศไทยแหละครับ แต่ว่าการพัฒนาน่ะเนื่องจากมันเป็นประเทศที่มี ความเจริญที่ รุดหน้าไปจักหน่อยนะครับเพราะว่ามีพลเมืองประชาชนหลาย มีการค้าขายหลายภาษีนำเข้ากับรัฐบาลมันก็เลยหลายขึ้น เมื่อมันหลายขึ้นนะงบประมาณมันก็มีสำหรับในการพัฒนาประเทศ ผู้ยิ่งลาวที่เข้ามาในทำงานในประเทศไทย มาพบกับความ เป็นจริงความเจริญความทั้งด้านเศรษฐกิจนะทำการทำงานแล้ว บางคนก็ ส่วนใหญ่นะครับ คนไทยที่เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ นะบ่ผิดบ่บ่ บ่น้อยกว่า คนลาวนะครับ ก็เลยเกิดความผูกสมัครรักใคร่มักกันติดใจกัน นะอยู่ในประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่ ผู้หญิงลาวที่เขามาทำงานในประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็สิมีผูกสมัครรักใคร่กับคน อยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ บ่ว่าสิเป็นกับวัยเดียวกันหรือวัยผู้สูงอายุกว่า นะมักจะประสบผลสำเร็จ เมื่อประสบผลสำเร็จเนี่ยก็ต้องการอยากให้หนุ่มฝั่งไทยเนี่ย ผู้บ่าวฝั่งไทยหรือผัวที่มาอยู่กินนำกันอยู่ในประเทศไทยนี่ ไปอยู่บ้านเจ้าของเอง นะครับเพื่อว่ามันสิได้ผูกรักสมัครมั่นด้นดนต่อไป หาทุกวิธีการนะหาเงินหาทองนำกันบ้านเช่าเขาซื้อเช่าอยู่นำกัน แล้วผลสุดท้ายก็อยาก มีผัวเป็นตัวตนเป็นคนไทยส่วนใหญ่ที่คิดจังสั้นครับ อีกหลายคู่หลายคนบ่ว่าสิงามหรือบ่งามบ่ว่าสิอายุสาวสำน้อยหรือสาวกลางๆคนก็ตาม ถ้าได้ผัวคนไทยแล้วนี่ มักสิอยากอยู่กับคนไทย เว้นเสียแต่ว่านะ คนไทยผู้นั้นสิเป็นคนที่ ติดยาเสพติด เล่นการพนันนะยาเสพติดมีทั้งยาบ้าพวกสุรายาเมาหมู่นี่แหละครับ เหล่านั้นอาจจะคล้องสติบ่อยู่ มักสิเกิดอารมณ์ระแวงเพราะว่าฤทธิ์ยาเสพติด ทำให้มีการ ตีกันทะเลาะวิวาทกัน จนว่าสาวลาวอยู่บ่ได้ต้องหอบเสื้อผ้ากลับ สปป.ลาว ด้วยความจำใจแต่ว่าใจจริงแล้วคนเหล่านั้นบ่มักสิมาตัว ผู้ชายไทยให้หลงไหลเพื่อสิไปให้เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ ต้องการที่เป็นคู่รักที่แท้จริง คู่รักระหว่างสาวลาวกับบ่าวไทยที่ อยู่กันยืนดีๆคือผู้ที่มีอายุในระหว่างกลางคนเด้อครับนะกับผู้ชายไทยระหว่างกลางคนขึ้นไปหาสูงอายุอันนี้บ่ได้ว่าขอข้างเจ้าของเด้ครับ ตามบทวิเคราะห์ ตามบทเชิงวิจัยแหละครับนะดูจากสถานภาพ โดยทั่วไปซึ่งคนลาวเนี่ยเขาว่าอยู่ในประเทศไทยหลายอีหลีครับทั้งถูกกฎหมายทั้งบ่ถูกกฎหมาย ที่รัฐบาล โดย ทำการสัมมโน นะสัมมโนสำรวจประชากร และก็คนงานต่างดาวนะครับต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยนั่นคือผู้ที่ทำการ ทำ เอ็ม โอ ยู ทำงานกับห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับมีอยู่ ก็หลายแสนครับบ่ถึงล้านนะครับที่สปป.ลาวเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แต่ความเป็นจริงแล้วผู้ถือพาสปอร์ตเป็นนักท่องเที่ยวแต่ว่าเขามาบ่มาทำงานในไทยโดยอาศัยพาสปอร์ต นะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับเขามาสามารถอยู่ได้สองเดือนนะครับในประเทศไทย กลับมาเป็นเมียของคนไทยนะครับมีมีความหักนะมาตั้งครอบครัวสองเดือนไปจำพาสปอร์ตเทื่อหนึ่งส่วนนี้หลายครับหลายอีหลีซึ่งทางรัฐบาลไทยบ่ได้สำรวจจุดนี้นะจุดนี้ว่า มันมีคนชาวต่างชาติเขามาเฮ็ด ชาวต่างประเทศเขามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยในที่เป็นประเทศสปป.ลาวหลายปานใดเขาเอาแต่พวกที่มี เอ็ม โอ ยู พวกบัตรผ่านแดนมาท่องเที่ยวบ่นับเด้ครับอาศัยแต่ว่าเขามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนี่นะ สี่แสนห้าแสนคนจังสิครับแต่ตามจริง ล้านกว่าๆครับพี่น้องผมนะ มันสิบ่ล้านจังไดครับแต่ละจังหวัดเต็มปึ้งเลยครับนะมีแต่พาสปอร์ตท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ หลายกว่าสี่แสนครับ มีอีกเป็นประมาณจักแปดแสนเก้าแสนคนพุ่นเด้ครับสปป.ลาวทุกภาคที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย มาหาเงินครับ มาหาเงินมาทำงานโดยอาศัยพาสปอร์ตบางคนบ่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู เพราะว่าบ่มีต้นทุน หรือบ่มีบริษัทนำเข้ามันก็เลยทำให้ว่า คนเหล่านั้นน่ะตกสำรวจไป แต่ตามจริงแล้วนั่นเขาก็ทำถูกกฎหมายแหละครับ มาท่องเที่ยวทุกคนมีสิทธิ์มาท่องเที่ยว นั่นแสดงว่า นะคนลาวอยู่ในประเทศไทยนี่หลายครับนะทุกจังหวัด ครูโคกเองก็เคยได้สอน ลูกของคนไทยที่มีเมียเป็นคนลาวนะครับ ออกลูกออกมาก็มีทะเบียน ทะเบียนในสำมะโนใบใบเกิดสำมะโนแจ้งเกิดเป็นคนไทยนะครับนะลูกเขา และก็ครูโคกได้สอนอยู่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าคนครับ แค่หมู่บ้านเดียวเด้ครับนี่ แล้วก็หมู่บ้านอื่นอีกเด้ครับ มีเป็นเป็นล้านครับ แต่ส่วนใหญ่ที่อยู่นำกันดีเลยครับทำมาหากินนะ เป็นครอบเป็นครัวกันไปนะพ่อแม่ ปู่ย่าตายายล้มเสียหายตายที่จากเขาก็ยังครองมูลมรดกอยู่นำกันนะครับครูโคกว่าจะไปสัมผัสสัมภาษณ์มาหลายคู่คนอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่สะดวกนะครับเกรงว่ามันจะ มันจะเกิดสิ่งที่บ่คาดฝันเกิดขึ้นนะนะก็เลยบ่ บ่มาสัมผัส ออกคลิปนะ แต่บาดนี่ นั่นคือรักกิ่งครับ แต่รักสิยืดยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอีหลีก็คือ ผู้สูงผู้สูงอายุครับบ่แม่นผู้เฒ่าหงำเหงือกเลยเด้ครับ อายุระหว่างห้าสิบถึงหกสิบกว่าปีแน่นี่ครับ หรือไม่เกินเจ็ดสิบถ้าเกินเจ็ดสิบไปแล้วพี่น้องอย่าเด้อครับ อย่าเชื่อผู้เฒ่าฝั่งไทยไร้ประโยชน์นะครับ บ่แม่นไร้ประโยชน์ของประเทศชาติได้ไร้ประโยชน์ในการที่ไปสร้างครอบครัวล่ะครับ อันนี้บ่ได้หักหน้าผู้ใดนะ ถ้าเกินเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วเศร้าพี่น้องนะพี่น้องสปปลาวผู้สาวก็ได้ มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับนะ ดังนั้นก็ให้คิดคิดเบิ่งเด้อนะ ที่นี่ ส่วนผู้สาวลาวในโลกออนไลน์ครับ บ่ได้ต้องการใจบ่ได้ต้องการคู่ครอง ต้องการเงินอย่างเดียวหลอกล่อเอาไปบ่ต้องเข้ามาทำงานในเมืองไทยข้อยก็ได้เงิน โดยที่ว่า คนไทยเป็นหยังคือโอน คนไทยไปอยู่ต่างประเทศประเทศเป็นหยังคือโอน เข้ามาฝากมาติดต่อมาในโลกออนไลน์บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมีแต่วิดีโอคอลภาพหลอกๆทางโทรศัพท์นี่แหละครับ พี่น้องผมตัวตนแท้จริงบ่รู้ว่าเป็นแนวใดนั่น ฝากเงินให้กันนะเป็นหยังคือเป็นแปลงสันได้ ก็เนื่องจากว่า คนไทยเหล่านั้นเคยเห็นพฤติกรรมคนคนลาวที่เขามาทำงานอยู่ประเทศไทย เอ่อก็เลยติดต่อไปว่าคนลาวที่อยู่ในประเทศลาวเดี๋ยวนี้บ่เคยเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั่นสิเป็นคือจังเขาเจ้าคือต้องการอยากได้ผัวเป็นคนละเออเป็นคนไทย คิดว่าเขาอยากได้ คิดว่าเขาสิง่าย ตามจริงเขาบ่ได้ชื่นชมเลยนะครับ ผู้สาวทั้งโลกออนไลน์อยู่สปปลาวเสื้อคู่โคกเงินอย่างเดียวครับ หลอกเอาบ่ต้องการติดแต่งงาน อันนี้โปรดรู้ครับเพราะว่าที่เปิดใจช่องใดก็ตาม หรือติดต่อมาทางแพลตฟอร์มใดก็ตามนะอันเรื่องนี้อาจารย์เฮฟวี่ก็เป็นพยานเลยครับเพราะว่ามีหนุ่มสมคิดบ่ครับ อ่าครับสามล้อน่ะนะ ที่ไปหูจักมักกี้แล้วก็ อ่า มีความสัมพันธ์กันกับสาวลาวชื่อว่าสาวสอนบ่ครับนะนั่นละคลิปมันละ บางทีขนาดเรากลับไปประเทศลาวแท้ๆเรายังขอร้องให้คนไทยที่ว่าเป็นอ่าผัวเป็นเมียกันแล้วนี่สร้างครอบครัวมากันอยู่ประเทศไทยนี่ให้ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ประเทศลาวนั่น เขาง้อส่ำใดครับ นั่นคือหมายถึงคนที่เขามาทำงานในประเทศไทยแล้ว เขาเห็นว่าความแตกต่าง ความสะดวกสบายต่างๆอ่ะ มันมีอนาคต เขาเลยต้องการที่อยากได้ผัวไทยที่แท้จริง แม่นหนุ่มสมคิดที่ อายุหลายแล้วก็ตามอ่าผู้สาวคนนั้นอายุแค่ยี่สิบต้นๆครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีเท่านั้น นี่คือสายรัก สายสัมพันธ์ที่คนลาวมีต่อคนไทยที่ เขามาทำงานในประเทศไทย ตรงกันข้ามผู้ที่กำลัง ถ่ายคลิปกันว่อนผู้ที่กำลังที่ สัมพันธ์กันทางโลกออนไลน์ทั้งหลายนั่นเล่านี่นั่นเขาไม่คิดแบบนี้ครับ เขาไม่เคยเห็น นะเขาจะได้เงินอย่างเดียวจำไว้เด้อครับพี่น้องผมฝากไว้ให้คิดตำนี้แหละครับต่อยอดเอาไว้วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันมาหลายนาทีแล้วนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคู่คนที่ส่งกำลังแรงใจถามไทยคู่โคกนะมีอย่างคอมเมนต์มาแน่ก็แล้วกันพี่น้องผมสวัสดีครับ